วันนี้เราสองคนจะมาสาธิตการทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่องการทดสอบน้ำส้มสายชูค่ะ เราจะทำการทดลองด้วยเทคนิคปฏิบัติการเคมีแบบย่อส่วน การทดลองเคมีแบบย่อส่วน คือการทดลองวิทยาศาสตร์ที่มีความสะดวกประหยัดปลอดภัยให้ผลเที่ยงตรง และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผลการทดลองเนี่ยแบ่งเป็นสองแบบ แบบที่ไม่เปลี่ยนสีหรือเป็นสีม่วงเนี่ยคือกรดอินทรีย์ซึ่งเป็นกรดที่มีฤทธิ์กัดกร่อนน้อย สามารถนำไปทำน้ำส้มสายชูมารับประทานได้ ส่วนสารที่เปลี่ยนสีไปเป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงินเนี่ยคือกรดอนินทรีย์ซึ่งเป็นกรดที่มีฤทธิ์กัดกร่อนสูง ไม่สามารถนำไปทำน้ำส้มสายชูมารับประทานได้ หากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีไอเดียการทดลองสนุกๆแบบนี้ สามารถส่งคลิปเข้าร่วมประกวดนำเสนอโครงงานประกอบการเรียนการสอน การทดลองเคมีแบบย่อส่วน ระดับประเทศ Dow-CST Award ของโครงการห้องเรียนเคมีดาวกันได้นะคะ